อีกหนึ่งผลงานก่อนที่จะไปเรื่องของฟุตบอลครับทัพนักกีฬาเทคบอลทีมชาติไทยครับผลงานยอดเยี่ยมมากๆครับกวาดไปถึง สี่ จาก ห้า ประเภทคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จครับ
ค่ะ
Usually an exciting
การแข่งขันเทคบอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่
competition.
ที่นครโฮจิมินห์ซิตี้นะครับเวียดนามเป็นเจ้าภาพไฮไลท์อยู่ที่รอบชิง
Perhaps this will prove to be another cliffhanger.
ชนะเลิศนะครับไทยเนี่ยคือเข้า ชิง
Women's game. She's looking to add to the
สี่ ประเภท
ค่ะ
ขาดแค่ชายเดี่ยวอย่าง เดียว
crown with a
อาแน่นอน
ถูกไหมฮะอ่ะไปดู
doubles title today, but standing in the way of her and Supawadee Wongkamchan
หญิงคู่ก่อนนะครับ หญิงคู่เนี่ย นะครับต้องป้องกันแชมป์นะครับน้องหยก จุฑาทิพย์กันทะธง
are the two Hungarian athletes in green.
ที่เพิ่ง สร้างประวัติศาสตร์เป็นชาวเอเชียคนแรกที่คว้าแชมป์โลก
Petra Perci,
หญิงเดี่ยวไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
and she was there with Nora Bicek,
จับคู่กับน้องนิดสุภาวดี
but Acs and no one had seen it.
วงคำจันทร์ พบกับ ทีมฮังการีนะครับ
Wasn't called.
อ่า
So three successful challenges for Hungary.
ก็มีทางด้าน ของ
I've never seen that before in any teqball match
เปตาเปชี่นะครับที่อยู่ในชุด คว้ารองแชมป์โลกปีที่แล้วปีนี้จับคู่
that I've commentated on or watched indeed.
กับคริสติน่าเอชครับปรากฏ ว่าสองสาวไทยในชุดแดง
That hits the net, doesn't hit the table.
ทำผลงาน
We're back at eight eight.
โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมสมราคาแชมป์เก่านะครับหาจังหวะชงแล้วก็
Dangerously large.
ขึ้นฟาดได้อย่างสวยงามเอาชนะไปด้วย
They did what was required. Took three of the four. Now Christina Acs
สกอร์ สิบสองต่อเก้า ทั้งสองเซตก็ไม่ง่ายนะ
must hold on here or try to.
อืม
คือแต้มของฮังการีก็ไล่เบียดมานะครับคือก่อน
Two of the four serves. Is that legal?
หน้านี้ฮังการีเป็นเจ้าเ
It is. Not over halfway
คือต้องบอ
ทคบอล
the four step more.
กว่าฮังการีเขา
อ่า
Look at Supawadee
เป็นต้นกำเนิดของกีฬาเทคบอลและการ
getting it
ใช่
แข่งขันชิงแชมป์โลก
perfectly
สองสามครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
right about.
ก็เป็นเขานี่แหละอืม
ฮังการี คว้าเหรียญทองได้ตลอด
Still,
ถูกต้องนะ ฮะสุดท้าย
more match points to come.
เนี่ยนะฮะในหญิงคู่เ
Not nine, you'd think it'd be too many, but it's
ป็นทางด้านของสองสาวไทยทำได้สำเร็จนะครับ
นอกจากนั้นนะ
It's a great serve, it's too good.
คะคุณผู้ชมทีมเทคบอลไทยก็ยังคว้าแชมป์โลกเพิ่มจาก
It's the World Championship retained for Thailand.
ประเภทชายคู่ค่ะก็คือสรศักดิ์เทา
A double for Juthathip Buddhathong
ศิริผนึกกำลังกับจิรติจันเลียง ค่ะคือนักกีฬาของเราทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่เคยเล่นกีฬาตะกร้อมาแล้วทั้ง
and another trophy for Supawadee Wongkamchan, and deservedly so.
สิ้นนะคะ คู่นี้ก็พลิกแซงเอาชนะคู่จากโปแลนด์ไปอย่างสะใจละ
Again, Hungary has beaten the former maestros of this sport,
ค่ะสองต่อ หนึ่งเซต กลายเป็น แชมป์โลกชายคู่ครั้งแรกในประวัติศาสตร์
put in their place by Thailand.
ชาติไทยด้วย
And in Asia again,
ส่วน ประเภทคู่ผสมของผู้ชมพักพงเดชเจริญ
it's Asia lifting the trophy.
กับสุภาวดี
Two out of two finals, one from Thailand, and two more to come in the men's and mixed doubles.
วงคำจันทร์ ในฐานะแชมป์ เก่า ก็เอาชนะคู่ของฮังการีไปสองต่อหนึ่งเซตป้อง
Who can stop them?
กันแชมป์โลกสมัยที่สองได้สำเร็จ
Well, not today. The team in green from Hungary, the
เช่นกัน สรุปแล้วทีมเทคบอลไทยก็คว้า
new pairing of Petra Perci and Christina Acs
มาสี่เหรียญ ทอง จากทั้งหมดห้า
came
รายการนะคะ
just short.
แล้วก็ เพิ่มมาอีก
twelve nine in both sets, a valiant effort
หนึ่งเหรียญทองแดงจาก เดี่ยวชายก็คือบุญคุ้ม ทิพย์วงด้วยก็เท่ากับว่าครั้งนี้เราคว้าสี่เหรียญ
from the number two seeds. Perci is actually ranked two in the world
ทองกับอีกหนึ่งเหรียญทองแดงถือว่า คว้าแชมป์ได้มากที่สุดในการแข่งขันจากทุกประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขันนะคะ
in doubles. Usually an exciting competition.
ก็ ทางด้านของฮังการีต้นตำรับเนี่ยอ
Perhaps this will prove to be another cliffhanger.
ย่างที่บอกว่าเขาคว้าแชมป์โลกหรือว่า เหรียญทองมาทุกครั้ง
Women's game. She's looking to
ครับ
ครั้งนี้ไม่มีเหรียญทอง
add to the
ติดมือนะคุณแชมป์คุณผู้
crown with a
ชม
อืม
doubles title today, but standing in the way of her and Supawadee Wongkamchan
เขาได้แค่สองเหรียญ เงินกับอีกหนึ่งเหรียญทองแดงค่ะเท่ากับว่าครั้งนี้ เราเป็นเจ้าเหรียญทองก็
are the two Hungarian athletes in green, Petra Perci,
ชื่นชมไปยังทัพนักกีฬาเทคบอลทุกคนด้วย นะคะที่ถือว่า
and she was there with Nora Bicek.
พัฒนาผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมชื่นชมไป
But Acs and no one had seen it.
ยังพลเอกรณชัยมัญชุสุนทรกุลนายก
It wasn't called.
สมาคมแล้วก็จ่าสิบเอกเรวัต
So three successful challenges for Hungary.
ผาบชมพู
I've never seen that before in any teqball match
สิบเอกหญิง สิรินพา
I've commentated on or watched indeed.
พรหนองแสงนะคะ ซึ่งเป็นผู้ฝึกสอน ด้วยนะ คะถือว่าทุกคนทำผลงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมเต็มที่ค่ะ
That hits the net, doesn't hit the table. We're back at eight eight.
ครับ
Dangerously large.
สุดยอดจริงๆ ครับสี่
They did what was required, took three of the four.
แชมป์ โลกจากห้า
Now Christina Acs
ประเภทนะครับสำหรับ เทคบอลทีมชาติ
must hold on here or try to.
ไทยครับ
Two of the four serves.